สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ หลังจากที่ฝนตกมา หลายวันเนาะ ฮีโร่สวนฮีโร่ก็เริ่มมีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ มดนะครับ มดเข้ามาทำรัง เข้ามาเต็มเลย จะให้ดูยังไงดี จับไม่ได้ครับเยอะมาก ดู เต็มเลยนะ โอ้โหดูขึ้นมือเต็มเลย วันนี้เราต้องหาวิธีการจัดการแล้วนะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาจัดการ ง่ายๆนะครับ จัดการนิดเดียว แล้วก็จะหายทันทีเลย โดยมดพวกนี้นะครับ เป็นมดเขาเรียกว่ามดคันไฟ เข้ามาทีไรบรรลัยทุกที เห็นไหม โอ้เราแสบมากเลย คันมากนะครับ ร้ายกาจมากพวกเนี้ย วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆนะมามากำจัดพวกเขานะครับ ไปไปดูกัน ซึ่งส่วนผสมนะครับก็มี นะครับสไลด์ แล้วก็เกลือ สองอย่างนี้นะคู่กัน ไม่ทำให้ผิดหวังครับ สองอย่างคู่กัน ซึ่งสไลด์ผมจะใช้ในปริมาณที่สองช้อนนะครับ ต่อน้ำ นี่ผมใช้สเปรย์หนึ่งลิตรนะครับ ผมใช้สไลด์สองช้อนนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือนี้ถ้าไม่จำเป็นเพื่อนๆอย่าใช้นะ แต่ของผมมันเยอะจริงๆนะครับ เกลือจะเอาหางช้อนนะครับ หางช้อนแค่นี้ นิดเดียวนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่สเปรย์ของเราเลย ไปฉีดพ่นนะครับ อันดับแรกต้องหาผ้ากรองก่อนนะครับ กรวยผมแตก <laughs> ไม่ใช่หรอก เนื่องจาก จำนวนต้นมันไม่เยอะนะครับ ของผมมีนิดเดียวที่มันขึ้น ก็เลยทำมาจำกัด จะกำจัดเฉพาะ ต้นมะเขือที่โดนลุกลามเมื่อกี้นะครับ ไปเราไปลุยกันเลย เมื่อเราได้ น้ำยาของเรามาแล้วนะครับทำการฉีดไปเลย ฉีดไปให้เต็มต้นเลยนะ ดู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  ปฏิกิริยา ทีนี้เราฉีดจะฉีดเต็มต้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งตรงนี้ไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ ว่าปฏิกิริยาเขาจะมี อะไรกันบ้างแต่ตอนนี้เขาเริ่ม เขาเริ่มแบบไม่ไหวนะ เขาเริ่ม ช้าลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน โอเคนะครับ มาดูกัน ทิ้งไว้ประมาณ สามนาที พอตายแล้วเนี่ย นกไปเลยครับ เพื่อนดู ดู นกไปเลย ยิ่งฝั่งนี้ชัดเจนเลย นี่นะครับนกไปเลย นี่ ยังเหลือก็แค่คราบเพลี้ยที่เขาคาบมา เพลี้ยที่เขาคาบมา บางตัวอยู่ใต้ใบผมฉีดไม่โดนไง เนี่ยฝั่งนี้วะ นอกไปเลย นอกเลยนะครับเนี่ย ดูเพลี้ยเขาคาบมาวะ อย่างเยอะ แล้วเราคนทำสวนเนาะ เราก็เสียดายของของเรา โอ้ นี่ เอาเป็นว่านะครับก็ ผลงานที่เราได้ก็โอเคเนาะ ได้ผลตามที่เราคาดไว้นะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะนะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีลองนะครับ แต่ลองแล้วมันได้ผลก็โอเค
วันนี้มาดูกันอีกวันหนึ่ง
บ๊ายบายสวัสดีครับ
หลังทำการฉีดพ่นไปแล้วนะครับ สภาพเขาจะเป็นยังไง นี่เห็นได้ชัดเลยว่า เพลี้ยเขาจะมี สีดำนะครับ ก็คือตายนี่เอง นี่นะครับเพลี้ย แล้วมดก็ไม่มีแล้วนะ มดไม่มีแล้ว เอาให้ดู นี่นะครับ เพลี้ยเขาจะมีสีดำ มดก็ไม่มีแล้วตอนนี้ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่รอบแรกเราจับไม่ได้เลย จับแล้วโอ้โห มดเต็มเลย ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่เพื่อนๆดูสภาพ สภาพใบ หลังจากที่เราฉีดไป คือของฮีโร่โดนหนักมากนะครับ โดนหนักมาก ดูเพลี้ย ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ มาดูฝั่งนี้โซน ดอกกันบ้าง ดอกที่โดนหนักมากเลย เดี๋ยวกล้องฮีโร่ไม่โฟกัส ดอกตัวนี้โดนหนักมากเลยนะครับ ดอกตัวนี้โดนหนักมาก ดูนะครับ หนักไม่หนัก เพลี้ยขึ้นเต็มเลย อันนี้นี่นี่ยังไม่โดนนะเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีสีสดๆอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ตัวที่โดนแล้วเขาจะขึ้นสีดำ แบบนี้เลยนะครับ นะเพื่อนๆไปลองทำตามได้นะครับ ฮีโร่ทำแล้วก็เก็บผลงานมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับ สามารถไปลองทำตามได้ ได้ผลจริงๆนะครับ